ไอ้
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
โอเคเราจะไปเยี่ยมคุณยายกัน
พี่ปากับพี่ปากับกันนี่มากับกันนี่มากับไอ้
คันนี้เนี่ยคันนี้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 
ทำไมเราตัวเล็กจังเลย
เราเป็นเด็กไงพัด
แล้วมันเด็ก ไอ้เหี้ยใครเขาสอนนั่งรถอย่างนี้สัตว์อ้วกตายมาดิไอ้เหี้ย
อะไรก็เรานั่งเบาะหลังไงดูรถคนข้างหลังแล้วก็ชูนิ้วกลางใส่ รถคันที่ตามมาเป็นเด็กพวกเวร
ว่าแต่เราจะไปเยี่ยมคุณยายใช่ไหม
ได้แล้วครับพี่
ทำไมกูรู้สึกว่าคุณยายจะ ดูน่ากลัวนิดหน่อยนะ
มันไม่มีที่อะไรปกติเลยแต่ตั้งแต่เกมที่แล้วแล้วมึงรู้สึกมันปกติไหมล่ะ
เดี๋ยวคุณยาย
ไอ้มันก็อาจจะเป็นคุณยายที่
ฉลามมาอีก
ยังไงก็อาจจะเป็นคุณยายที่แสนใจดีก็ได้นะเว้ย
เดี๋ยวอยู่ๆมึงใจดีมึงดูหลักขนาดเกมอควาเรียมโง่ๆยังทำผีหลามาได้เลย อันนี้มึงอาจจะมีแต่ผีคุณยายอย่างเงี้ยเหรอ
ผีคุณตาผีคุณตา
เออผีคุณตาแบบมียายอยู่คนเดียวแล้วก็มีตาผมผีคุณยายจริงด้วยไอ้เหี้ย กูไม่รู้เลยนะเนี่ยไอ้หน้าเปิด
แกรนมาวิซิต
ไอ้หน้า loading เนี่ยกูไม่รู้เลยนะเนี่ย
ไม่น่าใช่แค่ผีอะมันน่าจะเป็นคนแหละฆาตกรเลย
<laughs> แม่
น่ะทำไมคำว่าโหลด
แม่เพิ่งบอกผม
ดิ้ง story และฟอนต์อะไรมันเหมือนกันจังเลยอะ
อันที่จริงมันมาด้วยกันได้เว้ยไอ้มันจะมีทางให้มาอยู่อะให้
โฆษณา เอ้ยเต็ม
เหยียบอะเหลืองๆอะ
ข้างถนนวะเนี่ย
โอ้
เอ้
โอ้
ย
โอ้ยเฮ้ยฉันดีใจมากเลยที่คุณมานะด้วยความ
ยผมยินดีมากที่ได้พบพวกนายนะ โอ้นี่มันเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากเลยที่ได้พบกับพวกคุณทุกคนไอ้พวกเธอทุกคนน่ะ
ดี
โอ้พวกเรา
เราเพิ่งเสร็จทุกอย่างเลย
เสร็จกิจทุกอย่าง
อะไรวะเฮีย
เสร็จกิจไอ้ย่า
<laughs> อ่านว่าอะไรวะ
เออฉันเพิ่งทำกับข้าวเสร็จเมื่อไม่นานมานี้เองนะพวกเธอมาร่วมจอยกันก็ได้นะ
ฉันเพิ่งทำอาหารเสร็จเอง
ครับ
โอเคไปกินอาหารกับคุณยายกันดีกว่า
ไปเร็วไปเร็ว ไปไป
ว่าแต่คุณยายแม่งคุยไกลจังเลย
หน้า แม่งไม่ปกติเลยแปลว่ายายต้องตะโกนแน่เลย
หน้าไม่ค่อยเป็นมิตรเลย โอ้คนยายเหยียบกู
อุ้ยแมวน่ารักจังเลยอ่ะเอ้ยพวกนายคิดยังไงล่ะ โอ้นี่มันดูน่าอัศจรรย์มากเลยอ่ะแต่แมวน่ารักมากเลยนะนายเนี่ย ดูตุ้มเตี้ยมโอ้นี่มันมีสีสันมากเลยฉันรักมันนะ
โอ้มันมีสีสันมากเลยนะ
โอ้ยขอบคุณมากที่รู้สึกนายรู้สึกเหมือนที่นายอยู่บ้านตัวเองเลยนะ
เอ้ยเต็มเต็มเต็ม คิดว่าบ้านคนปกติจะมีตู้อะไรแบบนี้ป่าวะ
มองรอบๆสิฉันเพิ่งจะมีไปฉันเพิ่งจะค้นคว้าอะไรบางอย่างขึ้นมา
ไม่มีที่อะไรปกติเลยนี่คุณยายเหรอเนี่ย
เต็มเต็มเน่เน่เน่เต็มเต็มเต็มคิดว่าบ้านปกติมีอะไรแบบนี้ป่าวะ
นี่ตู้เหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้คนดีสิที่ฉันพบสิ
มีรหัสด้วย
นี่อะไรเนี่ย
มันคืออะไรอ่ะ
What is it
ฉันก็ไม่มั่นใจเหมือนกันบางทีอาจจะเป็นของขวัญละมั้ง
ฮะ เฮ้ย
ถ้ามันเป็นของขวัญแล้วก็แล้วทำไมมันถึงถูกล็อกอยู่ล่ะ มันดูเหมือนต้องการปกปิดอะไรบางอย่างไว้เลยอะ
บอกพวกเราต้องเงียบนะก่อน
พวกเราต้องเงียบไปก่อนนะ
เออเงียบเงียบเอาไว้อะ
เดี๋ยวเขาได้ยินเราอะ
ทุกอย่างเป็นไรไหม
ทุกอย่างโอเคหรือเปล่าอ้าวโอ้
ลูก โอ้ใช่ใช่ใช่เป็นปาร์ตี้ที่ยอดเยี่ยมไปเลยแต่บ้านมึงมีเหี้ยอะไรไม่รู้เต็มหมดเลยโอเคเยี่ยมเลยคุณยายกำลังทำอาหารให้พวกเราอยู่นะบางอ่าเหี้ยโอ้มันดูน่าอร่อยจังเลยอ่ะ
โอ้ขึ้นไม่ได้วะ
ทำไมมึงหลานเยอะจังวะ
งั้นเรามากินกันเถอะ
อันนั้นเรากินกัน
เราไม่ใช่ หลานเนี่ยอันเนี้ย
Let's go eat
เร็ว
ไอเจอรี่หลานเขาเราเป็นใครไม่รู้ไอ้เหี้ย
เราอาจจะเป็นลูกพี่ลูกน้องเป็นญาติอะไรอย่างงี้ไง
เป็นเพื่อนเปล่าเป็นเพื่อนเปล่า
ไอ้ไซส์คนละไซส์กันเลยบอกเพื่อน
เบอร์เกอร์
กูเก็บไว้ด้วยกลัวมันเผื่อมันทำอะไรได้
เบอร์เกอร์ ว้าว
ๆว้าวนี่มันสุดยอดมากเลยนะ
ว้าวนี่มัน อร่อยมากเลยอ่ะฉันรู้อยู่แล้วแหละว่าแม่งโคตรอร่อยเลยอ่ะโอ้
มันอร่อยจริงๆอ่ะ
ทำไมหน้าเจอรี่ดูไม่มีความสุขเลย
มันยิ้มอยู่
หน้ามันดูหลอนๆ
มันโดนย่าบังคับมา
โอ้ทำไมฟอนต์คุณย่าเป็นสีแดงนั่นเนี่ย
อ๋อ ขอบคุณนะ
โอ้ขอบคุณมากเลยนะที่พวกนายช่วยชอบอ่ะ
ว้าวขอบคุณดีใจดีใจ
ชอบมัน
ดีใจนะที่สนุกกับมันอ่ะ
โอ้ โอ้กูทำไมต้องเป็นกูเนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs>
โอ้ยสุดยอดโอ้ก็จะเป็นอะไรไหม
เอ้า เดี๋ยวนะนายโอเคหรือเปล่า
รีบหายาให้กูเดี๋ยวนี้เลย
โอ้หลานรัก
โอ้นี่นายแพ้อะไรเธอแพ้อะไรหรือเปล่าอ่ะ
นายแพ้เหรอ
คุณแพ้อะไรคุณแพ้อะไรเออ
เออคือผมแพ้ถั่วน่ะผมเดาว่า
ผมแพ้ถั่วลิสงสงสัยจะเออ
มันทำให้ผมมึนงง นี่เธอดูมี
สำหรับ
เขาใส่
ปัญหาอะไร
ที่มันอยู่
ถั่วลง
บางอย่างเนี่ย
ในช็อกโกแลตป่ะ ที่มันอยู่ในช็อกโกแลต
ใส่ถั่วลงในคุกกี้
อินเออใช
เออคุกกี้ช็อกโก่แลตชิพ
พวกกระเป๋าของผมอะเร็วเข้าต้องไปหากระเป๋าอะไรนะ
ถั่วในคุกกี้
โอ้ยเหี้ย
กูยังไม่ทันกินเลยเหี้ยแล้วกูแพ้ได้ไงเนี่ย
เอ้ยติม หากระเป๋าหากระเป๋าหากระเป๋า
นี่ไงกระเป๋ากูอยู่นี่ กูหยิบกระเป๋าไม่ได้อ๋อหยิบได้แล้ว
แมวตัวใหญ่จังเลย โอ้ขอบคุณนะ
อ่าฮะ
ขอบคุณมากกูหาเองแล้วเนี่ยทำไมกูต้องขอบคุณพวกมึงด้วยเนี่ย
หากระเป๋าแล้ว โอ้ไม่มีปัญหา
ไม่เป็นปัญหา
ไม่มีปัญหา
กูหาเองแล้วกูก็ขอบคุณด้วย
อ๋อดีแล้วมีปัญหาก็ดีแล้ว
ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย
ฉันไม่อยากให้มันเกิด
ตัวกูมัน อะไรเนี่ย
ขึ้นอ่ะ โอ้เดี๋ยวนะ เวล
อ๋อ
เอาล่ะก่อนที่พวกเราจะเริ่ม
โอ้มันดีแล้วล่ะ
จะ
กัน
ปาร์ตี้จะเริ่มขึ้นเดี๋ยวฉันจะ
ฉันคิดว่าฉันจะวิ่ง
<laughs> โอเคมาฟังดูดีนะ
ไปร้านค้า
โอ้คุณย่า
โอ้แกนมา เดี๋ยวพวก
พวกเรา
ฉัน
เราจะทำ
จะช่วยคุณทำความสะอาดบ้านนะ
ช่วยทำความสะอาดไหม
ไม่ต้องห่วงไป
โอ้ไม่ต้องห่วง
โอ้ไม่เป็นไรหรอก
เกี่ยวกับเรื่องนั้นพวกเราจะช่วยด้วย โอ้ขอบคุณมาก
อ๋อ
โอ้ขอบคุณนะ
เลยพวกนายพวกเธอทุกคนน่ารักมากเลย
นายช่างมีเมตตา
โอ้ย
คุณย่าทำไมคุณย่าดินน้ำมันจังเลย
เราก็ไม่ค่อยต่างคุณย่าอะไรเงี้ย
เราดูเด็กไม่ค่อยสมประกอบเขาให้ทำความสะอาดอะแล้วเราต้องทำอะไรอ่ะ
เมื่อกี้คือเราปาร์ตี้กันแล้วเหรอเราต้องเก็บของพวกนี้หมดเลย กูไม่รู้สึกว่าเราปาร์ตี้กันเลยเมื่อกี้
อ๋อเห็นแล้ว
โอ้ทำไมโอ้โหทำไมตัวละเล็กจังเลย
เมื่อกี้เราปาร์ตี้กันจริงๆเหรอ
เราเป็นเด็กไง
โอ้ยเราต้องขึ้นไปชั้นบน ปะวะเอาไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้
เอ้ยมีขนมปังปิ้งด้วย
ว่ามันต้องมีกุญแจซ่อนอยู่ชัวร์เลยแต่เราไม่ต้องหยิบมันหรอก
ไม่ต้องอ่ะเดี๋ยวก็เหมือนในภาษา
<laughs> โอ้ยเยี่ยมมากนายพวกนายขอบคุณที่ช่วยนะทำไมมึงนั่งอยู่เฉยๆนะเนี่ย
อ๋อเยี่ยมมากเลยทุกคน
รู้ได้ยังไงว่าทำอะไรวะ
เราควรจะดู
พวกเราก็เราดูทีวี
ทีวีกันในขณะที่เราคุณย่านะโอ้ฟังดูดีมากเลย
โอ้ดีมากฟังดูที่เข้าท่านะมันฟังดูเข้าท่าดี
โอ้ทีวีบ้านมึง
โอเคไปดูกันเลย
โอเคไป จัดการกันเลย
ทีวีครอบครัวมึงสุดยอดมากเลย
ชนบทไง
มันบอกว่ามันจะดูทีวีแต่มึง
ใหญ่ชิบหายเลย
นี่ไงมันกำลังเดินมามันเดินติดไงอ้าว
อะไร
<laughs> มันนอนทำไมมันพื้นป่ะ
โอเคดูทีวี
โอ้ย
<laughs>
Slash goodness.
ไอ้มึงว่าไอ้พื้นไอ้
เฮ้ย
Aquarium looks
ข้างหลังมันคุ้นๆนะเหมือนเราไปมา
I wish I could go in there.
เมื่อไม่นานวันนี้เลย
เออเหมือนเรา เคยไปมาเมื่อไม่นานวัน
My name is Susan.
นี้เลยนะไอ้ข้างหลังอะ
Of course you can go into the
มันคืออควาเรียมใช่ไหม
อะไรอะคอนลงอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยก็จอทีวีมันก็เจ๋งเนี่ยนะแบบที จอทีวีมันนิดเดียวแต่
You can feed fishes, find secrets, see amazing creatures and so much more.
แบบ แบบภาพ มันเกินจอทีวีมันนิดนึง อ่ะ
Holy cow, that sounds amazing.
มันก็
ภาพแม่งสุดสุด
ไม่เป็นไรหรอกอ๋อ
Imagine one being
จัดเลยอะ
นี่ไง 3D ไง
threatening to kill me in there.
โอ้ 3D อุ้ยคุ้นจังเลยไอ้เหี้ยอ้าว
Right?
โอ้
ว้าวนั่นดูน่ากลัวจังเลย
มันดู สุดยอดไปเลยอ่ะน่ากลัว
และเจอรี่ใช่ฉันเห็นด้วย
เย่กี
ใช่ก็ว่ากันเลยมึง
เจอรี่
ไม่เหนื่อยเหรอ โยคะเหรอมั้ง
เออฉันเริ่มจะชินชากับมันแล้วอ่ะ
โอ้
โอ้ใช่เราควรที่โอ้ใช่เราไปนอนกันเถอะ
เออ
อย่าลุกครับอย่าลุกครับให้เจอรี่ไปก่อนครับ
ใครควรเจอรี่บ้างครับ เออ เราควรจะรอ คุณแกย่าของเจอรี่กลับบ้านก่อนไหมไม่เดี๋ยวเขาคงเธอคงกลับมาในไม่ช้าแหละ ไปเลยครับคุณเจอรี่ครับ
ให้เจอรี่ลุกไปก่อนให้เจอรี่ลุกไปก่อน
คุณเจอรี่รีบรีบรีบเดินไปครับคุณเจอรี่อย่าสะดุดบันไดนะครับคุณเจอรี่อย่าสะดุดบันไดนะครับผม
เจอรี่ เจอรี่ โอเค เจอรี่ระวังนะเจอรี่
ไปนะครับคุณเจอรี่อย่านะครับอย่านะใครจะแซงเจอรี่นะเดี๋ยวต่อยนะ
เมื่อกี้ผมรอเกือบ10 นาทีครับคุณเจอรี่รู้ไหมครับ เย้บ้านคุณเจอรี่สนุกจังเลย
เฮ้ย มันเคยได้เล่นมาก่อนเลยเต็มรู้ว่าตรงนี้หมุนได้นะ
เออ
ว่าแต่ห้องเจอรี่มันอยู่คนเดียวทำไมเตียงเยอะจังเลย
เออที่ไม่รู้เลยนะ ไม่รู้นะเนี่ย เออว่ะ
ก็เวลาคนมันเข้ามาเล่นมันก็5 คน6 คนไหมเหรอ
อาจจะปาร์ตี้บ่อยไง ก็เลยแบบเตรียมสร้างไว้แล้วไงสร้างไว้ให้แล้ว
ว่าแต่ทำไมห้องนอนมันหรือว่าแบบบางทีแล้วแบบ
หาเรานอนข้างนายนะเรานอนข้างนายนะ
เจอรี่ ไม่
ว่าแต่มันนอนได้จริงเหรอวะ
นอนได้นอนได้มันให้เราเล่นไปก่อน เดี๋ยวโชว์โชว์นี่เดี๋ยวโชว์โชว์ ลงแน่นอนอ้าว
Play around in Jerry room
เขาให้เราเล่นได้
อูเจอรี่
เหมือนเคยเล่นแล้วเลย
นายเล่นหุ่นยนต์ด้วยเหรอ
ไอ้นี่มันคืออะไรวะแล้วกูจะกดยังไงวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
กูช่วยดู
ไม่เป็นไรกระโดดไปเรื่อยๆ โอเคกายเออ
ลง ปิ้วอ้าว
โอ้ย easy ป่ะ ใช่ฉันก็ว่างั้นแหละ เออแล้วคุณย่านายกลับมายังไง ฉันไม่มั่นใจเลยว่าพวกเราเล่นมามากพอหรือยังบางทีฉันไม่ได้ยินเสียงเธอเลยอ่ะก็บางทีอะนะ
ไม่ใช่อาจจะ
ไม่เป็นไรหรอกนะฉันคิดว่าเขาเธอสบายดีแหละ
เธอมีนาฬิกาปลุกของเธอ
เธอ สบายใจอยู่แล้ว เว้ยงั้นก็ทำให้ฉันรู้สึกปลอดภัยขึ้นเยอะเลย
เฮ้ยเพื่อน ดูนี่ดูนี่เป็นไงไงเก่งอ่ะ
เอ้ยทำได้ไงอะพัด
ดูดูดูนะดูนะดูนะ
โอ้เรา ละนั้นราตรีสวัสดิ์เพื่อนโอ้
ดูนะ
ราตรีสวัสดิ์เจอรี่
ราตรีสวัสดิ์เจอรี่
ไปนอนกันดีกว่า
ไปพัดเดี๋ยวกูนอนห้างนะอ้าวไอ้เหี้ยมันเลือกที่นอนให้กู
อ้าว ไม่รู้เหมือนกันอ่ะกูอยู่ดีๆตัวกูก็ว้าไปเลย
โอ้ยฟ้าผ่า
เฮ้ยเสียงอะไร
แมวยังลง
อุ้ยกลัวจังเลยแล้วทำไมกูมานอนตรงนี้เนี่ยอ้าวพัด
กายเธอนายได้ยินเสียงนั้นไหมอ่ะ
อ่ะแล้วทำไมเตียงเป็นอย่างเงี้ย
เอ้ยอะไร
เตียงเปลี่ยนไปวะ
ก็เตียงก็เหมือนเดิมไม่ใช่อ่ะ เอ้ยเสียงนั้นอีกแล้ว
อ่า
ดีทำไมอยู่ดีๆรู้สึกว่าเตียง
มันเกิดอะไรขึ้นนะทุกอย่างเป็นอะไร
เอาไม่อยู่คนละฝั่งนี่ว่ะ
เออกูอยู่คนละฝั่งกูอยู่คนละฝั่ง
กูอยู่ฝั่งเตียงสองชั้น
มันมีเสียงอะไรทุกอย่างที่ดังมากอยู่
เฮ้ยเฮ้ย
ข้างล่างอะนะ
ไอ้ลูกบาสหายไปน่ะโอเจอรี่
ฉันคิดว่า คุณยาน่าจะกลับมาแล้ว
บ้านได้
<laughs> ให้ลูกบาสหมุนติ้วเลย
แฟนมาฉันกลับมาแล้วอ่ะ
เฮ้ยเต็มดูนี่
ฉันคิดว่าเราควรจะไปเช็คนะลูกบาสหายไปแล้ว
กูชุดบ้านได้กูชุดบ้านได้
<laughs> ทีเธออาจจะต้องการความช่วยเหลือ
ไออาจจะต้องการเธออาจจะต้องการความช่วยเหลือ
เข้าใจแล้วเรารีบไปกันเถอะ
เต็มเต็มเอาบาสไปเต็ม
ได้เลยไปกันเถอะ
ลงมา ไม่ถึง
มันบอกให้ไปเลย
อย่าลูกบาสไปด้วยอย่าลูกบาสไปด้วยอย่าลูกบาสไปด้วยเอาไปช่วยปกป้องเฮียลูกบาสเอาออกจากห้องไม่ได้เว้ย
โอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราตามเจอรี่ไปเพื่อความปลอดภัย
โอเค เดอรี่
เห็นไหมมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นซะ
อ่า
เออ
หน่อยเรารีบขึ้นไปนอนต่อเถอะแต่ฉันคิดว่าคุณยายของนายนะ
เออคุณยายอาจจะนอน
น่าจะละเมอ
ละเมอละเมอ
เออนี่นายเพราะอะไรอ่ะ
กูจะอ่านว่านอนเดินอยู่แล้ว
ดูบันไดนั่นสิเธอลงมาแล้วไอ้เหี้ยตกใจหมดเลย
เอ้ย
เราควรจะ
บางทีเราอาจจะซ่อนนะ
เราควรจะเออ
เราได้
อะไรวะ อ่านไม่เสร็จเลย
แล้วไปก่อน I Y แกน
ให้ซ่อนคุณย่าในขณะที่คุณย่ากำลังไอ้นี่อยู่
ฟาอิสลิปปะ อย่าไปทำให้เธอตื่น
คุณ
ซ่อนยังไงอ่ะ
กำลังทำอะไร
เดี๋ยวฉันจะพาเธอเอ้ยไม่ใช่ฟอสมัน
ไม่ต้องกังวลฉันแค่จะช่วยเธอกลับไปนอน
มีจุดซ่อนของมันฟอสมันมีจุดซ่อนของมัน ดูเลยฟอสมันมีจุดซ่อนของมัน
คนยังไง
นี่ตรงที่กูอยู่เนี่ย
กูอยู่กับมึงเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้ มาไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย ขึ้นไปชั้นบนขึ้นชั้นบน ขึ้นไม่ได้ทางตัน
เฮ้ยกูรู้แล้วหลังพม่านไงติม
มันไม่ทันแล้วฟอสมันไม่ทันแล้วต้องวิ่งหนีอย่างเดียว ไอ้เหี้ยยายโดดเป็นด้วย
<laughs> คุณยายแม่งแข็งแกร่งมาก
กูแอบเนียนนะ ยายหากูไม่เจอเลย
โอ้ยไอ้เหี้ย
โอเคคุณยายหาฉันไม่เจอแล้ว
เมื่อกี้มันอะไรวะเนี่ย ฉันแต่มันน่ากลัวมากเลยอ่ะ
อ๋อ ไม่รู้
ใช่ฉันก็ไม่เคยเห็นเธอเป็นอย่างนี้มาก่อนเลย
มันน่ากลัว
ฉันไม่เคยเห็นเธอเป็นอย่างนี้ก่อนมาก่อนเลย
นะก่อนหน้านี้ บางทีเธอน่าจะกลับไปที่ห้องนอนเธอแล้วกลับไปไอ้เหี้ยทุบกูมาทีนึงไอ้แบบแม่ง ไอ้เหี้ยพัดแม่งลากมาหากูเจอรี่คืนนี้มึงล็อกห้องด้วยแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
เล่นบาสกันดีกว่า
กลับห้องใช่ปะ
กลับมาพัด
แล้วทำไมซาวมันยังแปลกๆอยู่เนอะอีตกใจหมดเจอรี่
<laughs> เมื่อกี้เธอทำอะไรกันน่ะ
ติมลบติมลบ
ลายฉันคิดว่าพวกเราควรที่จะเป็นสำรวจตรงที่เธออยู่ดูนะ
ควรไป
ฉันรู้ว่าคุณย่าของฉันน่ะมีเหมือนมีแผ่นไม้อยู่สักอย่างอยู่ข้างล่างชั้นล่าง
มี มีบ้านที่ไหนสักแห่งในชั้นล่าง
บางทีฉันควรที่จะไปไฟไปดู
งั้นงั้นไปกันเลยไปหาพวกเขาอะไรคนอะไรวะ
ขอเล่นบาสก่อน
เล่นไปเลยระวังตัวแตกนะพัด
งั้นไปเดินดีกว่า
<laughs>
เดี๋ยวไม่ได้คลิปเดี๋ยวไม่ได้คลิป
คือเจอรี่
เอ้ยแต่ได้คอนเทนต์ละ เร็วๆดี
อย่ามึงอย่าเดินไป
แก
แผ่นไม้
โดนเก้าอี้เด็ดขาดนะเจอรี่
ไหนวะ
ได้ไม้มาแล้วอ่ะ and place them on grandma เดี๋ยวอ๋อ
อ๋อไปล็อกประตูห้องย่าไว้
แล้ว
เร็วเราต้องรีบหาเนี่ยเจอแผ่นอีกเจอแผ่นแล้วอุ้ยเจอสองแผ่นเลยเฮ้ยในห้องตู้ซักผ้าเต็มเลยไปเอามาดิ
เห็นแล้วมาช่วยหยิบแล้ว
เก็บใส่ยังไงเนี่ยเอาแปะ ว่า
ไหนวะไม่เห็นมีเลย
เดี๋ยว มัน
มันเก็บไปหมดแล้ว
ยังไม่หมดยังไม่หมด หมดแล้วหมดแล้วห้องนี้หมดแล้วห้องนี้หมดแล้ว
กูช่วยได้เยอะเลย หมดแล้วมันหมดแล้วมันแล้วมีแค่นี้แหละ
เออหมดแล้วเนี่ยหมดแล้ว
งั้นไปปิดห้องคุณยายคุณย่าไว้
เอ้ยเนี่ยหมดเสร็จแล้วไปเรากลับกันเถอะ
ไป
เปิดไฟให้คุณย่าเปิดไฟให้คุณย่าอ่ะเปิดไม่ได้
ปิดเยอะๆปิดเยอะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ๆเออ
ไปกลับกันเถอะ
เฮ้ยเล่นบาสต่อได้ละ
ฉันไม่รู้นะว่าแต่ฉันโคตรกลัว
ของฝัน
ไม่รู้สินะว่า
เลยอ่ะ
เฮ้ยมัน
ฉันขอโทษด้วยนะ
มันฉัน
เป็น
เกี่ยวกับเรื่องนั้นน่ะฉันไม่เคยเจ็บรู้สึกเจ็บขนาดนั้นมาก่อนเลยเพราะเคยไม่ได้ทำอะไรไม่เป็นไรหรอกนะ
รู้สึกสยองมากเลยนะ ไม่เป็นไรหรอกมั้งเราสามารถที่จะหาวิธีออกไปและหรือหลบหนีได้นะ
บางทีเราก็น่าหาวิธีออกไปหรือ ใช่ คิดว่าไงล่ะ บางทีเราควรที่จะออกไปทางประตูหน้านะ
เดินเดินออกไปทางประตูหน้ามันคงออกได้หรอก
เฮ้ยเฮ้ย
ใช่ฉันคิดว่าแต่ฉันไม่เคยคิดอย่างนั้นเลยฉันไม่คิดอย่างนั้นเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย โคตรเก่งอ่ะ
บางทีเราสามารถออกไปได้อย่างเงียบๆได้นะทำไมจะไม่ล่ะ
เราไม่สามารถ ทำไมจะไม่ล่ะ
คือคุณย่าของฉันเนี่ย
คุณยายของฉันเปลี่ยนไป
อ๋อตั้งไอ้นี่ไงตั้งมันเป็นระบบ security ความปลอดภัย
เฮ้ย
แล้วคุณล่ะรู้รหัส
ของบ้าน โอ้มึงคุยกับเพื่อนโดยใช้คำว่าคุณเหรอทำไมมึงเป็นคนดีจังวะพัด
ไหม
เวลแล้วเราต้องทำไงกับเธออ่ะเอ้ยเราต้องทำไงต่ออ่ะ
และกล่องดำนั่นอยู่ไหนอ่ะ
เออ
แบ็กบ็อก
เออ
มันคืออะไรอ่ะ แล้วเราจะหาไอ้กล่องไอ้กุญแจที่จะเปิดกล่องนั่นที่ไหนล่ะ
มันจะเป็นยังไงล่ะถ้าเกิดว่าเราหากุญแจเปิดไม่ได้มัน
กุญแจเปิดมานะดูมัน
บางทีแล้วมันอาจจะมีกุญแจอื่น
บางทีมันอาจจะมีกุญแจอื่นที่อยู่ตรงชั้นใต้ดินนะใช่
กดทางใต้ดิน
ใช่
แล้ว
ใช่
เลย โอเคไปหากุญแจกันดีกว่า
บางทีเราก็ควรจะหาทางออกอื่นที่มันจะไม่ทำให้เตือนคุณย่า นั่นมันเป็นทางอะไรที่ยากมากเลยนะ ตอนนี้เราควรที่จะหากุญแจก่อนแต่เราจะหามันที่ไหนล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยหมุนติ้วติ้วหมุนติ้ว
โอ้ยทำได้ไงอ่ะโคตรเท่เลยว่ะไอ้เชี่ยคุณย่าทำอะไรเนี่ยเฮ้ยเหยียบเสียงอะไรอีกวะเนี่ย
เอ โอ้
เฮ้ยกูเมื่อกี้กูเห็นใครอยู่หน้าประตูวะ ไม่
กูว่าเราต้องหากุญแจแล้วอ่ะ
โอ้ไม่นะเราควรทำยังไงดี
โอ้ไม่นะ
เพื่อนมันมีใครอยู่หน้าประตูเพื่อน
มีเหรอ
เพื่อน
คุณย่า คุณย่าจะเกินไปแล้วนะ
เราควรจะทำยังไงอะล็อกประตูดิไอ้เหี้ยทำไงดี คุณย่าของฉันรู้สึกว่าจะ
ว่า
โกรธมากเลยอะ
กูมีความรู้สึกว่าถ้าล็อกก็ไม่ช่วยอะไรเว้ย
ไม่เป็นไรหรอก
มึงรู้ไหมคุณย่าไม่ออกมาจากห้อง
เออ
ที่เราล็อกแน่นหนาได้เว้ย
แล้วก็ถูก
มันไม่ใช่แค่ล็อกธรรมดา
ขึ้นมาหลบมาเพื่อนขึ้นมาหลบมากูขอร้องอ่ะ
มันเป็นไม้อ่ะ เออฉันแค่จะเปิดประตูนั่น
ฉันจะเปิดประตูนะ แล้วก็ระวังไว้ด้วยล่ะ
ไม่เจอรี่ยาหยุด
ไม่เจอรี่ยา เจอรี่
ไอ้
ไม่รู้อ่ะ
ไม
เจอรี่ตายแน่เลยไอ้สัตว์เอ้ย
่
ไม่ต้องห่วงทุกคน
โอ้มี แค่ซ่อนอยู่ในสักที่นึงระวังตัวด้วยนะเจอรี่
โอ้ระวังเจอรี่
หนังสยองขวัญยังไงวะ
ไอ้เจอรี่เสียสละเจอรี่มึงทำอะไรเดีย
เจอรี่ เจอคุณย่าแล้ว โดน
เราต้องไปช่วยเจอรี่
โอ้ไม่แล้วโอ
เราต้องไปช่วยเจอ้รี่
no no
นั่นมันอะไรวะเนี่ยเราต้องไปช่วยเจอรี่
เจอรี่ เราต้องหากุญแจเราต้องหากุญแจ
เราต้องหาวิธีเปิดประตูด้านอีกครั้งหนึ่งไม่
ไม่
เราต้องไปช่วยเจอรี่
เจอรี่
แต่เราต้องหาวิธีจะช่วยเจอรี่ก่อนโอเคไหม
แล้วเราจะหากุญแจจากไหน กุญแจ
ไปเร็ว
เราต้องรีบแล้วทุกคนเร็ว เข้าไป
Enter Grandma Room
ในห้องย่าเข้าไปในห้องย่าเร็ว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 
กุญแจจะต้องอยู่ในห้องคุณย่าใช่ไหม
ไอ้สัตว์เราต้องไปช่วยเจอรี่
เข้ามาแล้วกูเข้ามาแล้ว
เจอรี่หายไปไหนแล้วเนี่ยแล้วห้องคุณย่ามีอะไรเต็มไปหมดเลยวะเนี่ย
ไป
เฮ้ยกุญแจกุญแจ
หยิบมาได้ไหม
เพื่อน
มัน
เนี่ย
หยิบไม่ได้
ไม่ได้มันหยิบไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวต้องรอก่อนต้องรอเราคุยกัน นี่มันไม่ดีเลยนะเนี่ย จะไม่ได้รับสัญญาณนั่นสำหรับเรื่องนั้นฉันควรที่จะต้องรีบออกไปจากที่นี่ น่ะหยิบสิ เฮ้ยฉันเจอกุญแจแล้ว
นี่กาย แกแล้ว
กูว่ากูยืนเจอมาตั้งนานแล้วนะเว้ย
บางทีอาจจะเป็นกุญแจที่เอาไว้เปิดไอ้กล่องดำนั่นก็ได้ เรารีบไปดูกันเถอะเร็ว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 เพื่อนเร็วเร็ว เราควรที่จะรีบทำมันก่อนที่
เรา พวกเรา
เพื่ออะไร
เออเร็วๆ
รู้จะเกิด
เกิดขึ้น
ดิเฮ้ย
อะไรขึ้น
เปิดแล้วกูเปิดแล้วกูเปิดแล้วกูไม่ได้เป็นคนหยิบกุญแจมา
โอเคไป
พาจิมา
อ่ะเร็วแบบ
เฮ้ยแต่มันไม่ได้อยู่ที่ตัวกูอะ
อ่า
เอาเพื่อนหยิบมาเพื่อนหยิบมาเพื่อนหยิบมา
เพื่อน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 ตรงนี้ตรงนี้ เพื่อน
เพื่อนกล่องอยู่นี
เพื่อน่เพื่อนขึ้นไป
ไอ้สลัดผัก
เพื่อน
โอ้กองอยู่นี่บอยบอยโคเจโค
ไอ้ กล่องอยู่นี่ ดีดี อ่ะ เนี่ยกุญแจเปิดชั้นใต้ดิน
อ่า
จ้าฉันว่าแล้วนั่นแหละกุญแจ
แต่
โอ้อะไรเนี่ยมาดูกันว่ามันเอาไว้เปิดประตูห้องใต้ดินได้ไหมอ่ะหยิบไปดิเพื่อน อ่ะ
กูได้กูได้กูได้
เปิด
โอเคเปิดโอเคมันเปิดได้มันเปิดได้เอ้ยแต่มันเข้าไม่ได้ทำไมวะ
ไอ้เหี้ยกู ดูแม่ดูน่ากลัวจังเลยอ่ะ
โอ้นี่ น่ากลัวมากเลยอะ
เราควรจะรีบออกจากที่นี่ถ้าเราทำได้ไม่เราต้องช่วยเจอรี่ไอ้เหี้ยเพื่อนออกเกมแล้วเพื่อน
ไม่เป็นไรเราเล่นสามคนพอ เจอรี่
เจอรี่
มันจะมาช่วยได้แล้ว
เราจะไปช่วยนายแก้มัดเฮียเจอรี่ทำท่าบักบักอีกแล้วไอ้สัตว์กูเริ่มรู้สึกไม่ดีแล้ว
นายโอเคหรือเปล่า
นายเป็นอะไรโอ้นายโอ้ออกไปแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
โอเคไม่บักไม่บัก
เดินสำรวจก่อน
ใช่ฉันไม่เป็นไรหรอกทุกอย่างมันเกิดปัญหาแล้วมันก็เกิดขึ้นอย่างไวมากฉันจำไม่ได้เลยตอนนี้ฉันคิดว่าฉันดีใจที่นายโอเค
อ่า
แล้วนายลงอยู่ที่นี้ได้ไงฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคือ คุณย่าพาฉันออกมาแล้วก็ล็อกห้องเอาไว้โอ้เราเจอกุญแจที่จะเปิดกล่องดำนั่นแล้วก็เจอกุญแจที่เอามาเปิดประตูชั้นใต้ดิน คุณย่าอยู่แถวนี้ไหมอ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันฉันไม่เห็นเธอเลยอ่ะ
ฉันยังไม่เจอเลย Well เยี่ยม
บางทีเราต้องหาวิธีที่จะหนีออกจากที่นี่นะก่อนที่เธอจะเจอพวกเรา
เอ้ยแต่กูเห็นไอ้ยกูเห็นห้องที่มันต้องใส่รหัสมันต้องหารหัสปะวะ
ใส่ดิน่าจะต้องใส่แหละ
ใส่ อาจจะเป็นห้องลับหรืออะไรไม่รู้ ทำไมจะไม่ล่ะ ใช่ฉันเห็นเธอ
เอ้ยมีห้องที่ใส่กุญแจไปกุญแจอีกแล้ว
ไปไหนสักที่หนึ่งที่ อย่าไปกล่าวถึงเลย ตอนนี้เราสิ่งที่เราทำตอนนี้คือต้องหนีออกจากที่นี่ โอเค เราทำให้เธอโกรธเข้าซะแล้ว มันเป็นความผิดของฉันเองที่ฉันเข้าโจมตีเธอเมื่อเธอหลับอยู่ เดี๋ยวฉันจะช่วยพวกนายทุกคนโดยการเอาไอ้
ฮะ
wood plank นั่นไปล็อกประตูอีกรอบหนึ่งแต่ฉันไม่รู้หรอกนะว่า ฉันจะทำอย่างนั้นได้หรือเปล่าฉันก็ไม่คิดอย่างนั้นเหมือนกันที่จะออกจากที่นี่มันเป็นไอเดีย เอ้ยมันจะเป็นไอเดียที่ดีกว่าหรือเปล่า
คุณย่ามึงโรคจิตมากกูบอกเลย
เออมึงทนโอเค ชิบหายละ
Good if you stay or go go ดิ
กูว่า stay อาจจะ go นี่คือไปไหนวะ
ไปช่วยไงมั้งไม่รู้
คิดหนักละ
เพื่อคอนเทนต์เราต้องไปดิวะ
ไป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  go go อ้าว
สเตย์สเตย์ go ใช่ปะ
go
โอเค go
ไม่เห็นไหมเมื่อกี้ตรง go มีสัญลักษณ์อัศเจรีอยู่
ไม่เอาหน้า
เจอรี่
มันไม่คุ้มเลยจะอยู่ต่อ
จัสมา
ใช่นายไม่รู้ท่านหน่อยว่า ขีดจำกัดของเยี่ยคุณย่านายมีเท่าไหร่อ่ะ คือแข็งแกร่งมากเลยนะ มาเถอะหน้า แล้วก็เราขึ้นมาข้างบนกันเถอะคุณย่าจะรอเซอร์ไพรส์พวกเราอยู่ไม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 ่ฉันต้องการที่จะไปกับพวกนาย
ไม่นะฉันอยากจะไปกับพวกนาย
เจอรี่
เจอรี่ในโอ
เจอ
น
เคเปล่า
รี่คุณเป็นคุณโอเคไหม
ายเป็นอะไรเปล่าเนี่ย ฉันควบคุมตัวเองไม่ได้เลยมันดูเหมือนมีบางอย่างควบคุมฉันอยู่
ฉันจะดู
ไปกันเถอะออกไปจากที่นี่กัน
ฉันคิดว่าพวกเราออกที่นี่กัน โอเคเร็วเข้าเราต้องรีบหากุญแจ
เราต้องรีบตามหากุญแจนะเราสามารถเปิดประตูนี้โอเค
ที่จะเปิดประตู กลัวเนี่ยกลัวเรา
อ่าฮะโชคดี
รีบหา
ไม่ฉันจะช่วยหา
ฉันจะช่วยหามึงเคยช่วยบ้างน่าจะมึงจะยืนอยู่ตรงนั้น
เอ้ยกูรู้สึกว่าเจอเอ้ยกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
เร็วๆพัดเอามาเปิดเอามาเปิดพัดเอามาเปิด
ไปเร็วจังวะมาเร็วไปเร็ว
โอเคทุกคนเราจะเจอแล้ว เราออกจากที่นี่กัน เจอรี่ออกมาสิ เจอรี่แล้วแมวอ่ะไม่ช่วยแมวเหรอ เจอรี่ โอ้ชิบหายละ
เออจ้าโอ
โอ้โห
โอ้เจอรี่
บ้านมึงมีอะไรอย่างนี้ด้วยสุดยอด
บ้านมีอะไรแบบนี้ได้เหรอเนี่ย
อันนี้ต้องไปกันทีละคนวะ
โอ้ เมื่อกี้เราน่าจะอยู่ต่อนะว่าไหม
อยู่ต่อแล้วก็ตายดิวะ
มันอาจจะได้ bad ending นี่มัน อะไรวะเนี่ย
What the heck
ทุกคนพัดอย่าตายนะเพื่อน ใครเป็นคนสร้างไอ้พวกนี้กันเนี่ย
รู้สึกว่า เอ้ยแต่กูไอ้ปลากัวไม่เก่งว่ะ
บางที เราเห็นอะไรบางใช่ไหม ใช่บางทีคุณย่านายอาจจะเป็นคนประดิษฐ์มันขึ้นมา
คุณย่ามึงมีรสนิยม
ปิดตาของเราแล้วก็
แบบนี้ด้วยแล้วคุณย่ามึงเอาลาวาไปไหนวะเนี่ย
ลองฝันถึงอะ เจอรี่มึงเมาเหี้ยอะไรเนี่ย ไม่อยู่ตรงนี้แหละ
No
มันจะไปกันจริงใช่ไหม
ไปดิ
โอเคเราต้องทำไงต่อล่ะ
โอเคแล้วพวกเราควรทำยังไงอะ
กูไม่ชอบเลยปลากัวมึงก็รู้เอ้ยคุณย่าไอ้เสร็จ
โอเค เดี๋ยวคุณย่าแม่งปากู
จบแล้วคุณย่า
นายคิดว่านายจะผ่านไปได้ง่ายๆอย่างนั้นเหรอเจอรี่
เจอรี่นายจะทรยศฉันงั้นเหรอฮะ ฉันคิดว่า นายจะทำได้ดีกว่านี้นะ
โอ้เยี่ยมเลย
โอ้เยี่ยมเลยนายโชคดีมาก
เออขอให้โชค
ขอให้
ขอ
ดีแล้ว
โชคดี
ให้โชคดีนะ
กันนะ
ขอให้ผ่านมาได้ด้วยดีนะ ไม่ไม่ต้องห่วงทุกคน
ไม่ต้องห่วงไปหรอกพวกเราสามารถทำได้
เราต้องทำได้
มึงมีเด็กที่ไหนพูดอย่างนี้จริงๆเหรอ
ว่าแต่ถ้ากูตายตรงนี้กูจะตายเลยปะวะ
เอ้เอาเลย
เออจบเลย
มันไม่เกิดใหม่อะ
ไม่
เรื่องแย่อย่างเลย
อาจจะมีอาจจะเป็นเลือดลดป่ะ
พ่อ
ไอ้เหี้ยตายเลยเพื่อน
เฮียน เฮียนยิงเจ๊